สวัสดีทุกคนฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตะลอนบอร์ด วันนี้เรามาที่แปลกแล้ว วันนี้มีการนัดพิเศษนะฮะ meeting BKK Longboard นะฮะ ณ สถานที่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ไหน วันนี้เรามาถ่ายที่เอเชียทีคนะครับ ก็จะมีกลุ่มทั้งหมด สี่ กลุ่มนะฮะ วันนี้นัดกันมา มารวมตัวกันที่เอเชียทีคนะฮะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่เอเชียทีคด้วยนะฮะ ที่เปิดโอกาสให้พวกเรานะฮะ มาถ่ายทำแล้วก็มาเล่นลองบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตนะฮะ ที่เอเชียทีคด้วยนะฮะ ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินเข้าไปข้างในนะฮะมาดูบรรยากาศดีกว่าเป็นยังไงนะฮะ วันนี้แดดดีนะ ตอนนี้เรามาถึงหน้าลานเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วนะ โอเค น่าจะอยู่กันตรงนู้น เจอละ เจอแล้วฮะ นู่น <laughs> เดี๋ยวเราถ่ายไปกันดีกว่า นี่ก็สักประมาณห้าโมงเย็นเนาะ ก็แดดก็โอเคอะบรรยากาศก็ร่ม บรรยากาศนี่เป็นลานนะ เป็นลาน วันนี้เราไม่ได้มาถึงก่อน เสียดาย ตรงนี้จะเป็นลานหมดเลย เป็นลานรอบๆนะฮะ ข้างหลังก็นี่จุดขายของเอเชียทีคเลย ม้า เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ม้าหมุน ชิงช้าสวรรค์ของเบียร์ช้าง เออ แล้วก็มีม้าหมุนตรงนู้น ข้างหลังก็เป็นท่าเรือตึกสวยๆนะ ชิกในเพื่อนเราในกลุ่มเริ่มมากันเยอะขึ้นแล้วนะฮะ ในลานประมาณสิบคนได้แล้ว ตอนนี้ในลานนะ บรรยากาศก็ ฟ้ามืดๆนะ เหมือนฝนจะตกแต่ภาวนาว่าขอให้ฝนไม่ตกนะ เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บ footage ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวฟ้ามันจะมืดนะวันนี้ มาใช้ Sony เอ เจ็ด ซี นะ เพราะว่า GoPro มันมืดไป มันไม่ไหวจริงเลยต้องมาเปลี่ยนมาใช้ Sony แทน อาจจะไม่ถ่ายแล้วนะ เพราะว่าขาเจ็บแตกไปสองแผลนะครับ แล้วก็เล่นไม่ไหวแล้วปวดขามาก แค่เดินยังปวดเลยตอนเนี้ยเออเพราะว่า พื้นมันถามว่าที่พื้นเป็นไงพื้นดีนะ แต่ต้องระวังให้มากๆนะครับ เพราะว่า พื้นบางจุดมันอาจจะไม่เท่ากันเนาะอาจจะเป็นแบบว่าต่างระดับใช่ก็เลยต้องระวัง แบบวันนี้บรรยากาศก็ช่วงกลางคืนก็ถือว่าชิลนะ วันนี้กิจกรรมวันนี้คืออะไรครับพี่ช่วยพูดแนะนำหน่อยครับ
กิจกรรมวันนี้ก็ทางผู้ใหญ่ใจดีครับเอเชียทีครับก็ ให้พื้นที่ในโซนตรงนี้ครับ ให้พวกเราทั้งเซิร์ฟสเก็ตสเก็ตบอร์ดทั้ง inline เป็นพื้นที่ที่แบบว่าให้เรามาได้เล่นกัน แบบชิลมากอากาศดี
อากาศดีครับฝนไม่ตก
ใช่ครับผม
ครับผม
ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดตามกฎระเบียบของผู้ใหญ่นะครับเราจะได้เล่นกันนานๆ
<laughs> รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ไปเล่นเลยนะฮะเห็นนั่งคุยกันสองคนเลยนะ ไม่ออกไปถ่ายเลยเหรอ
บรรยากาศ เฮ้ยไร เฮ้ยไร
<laughs> มาแล้วนะกลุ่มนี้
ผมถอดแมสไม่เรียบร้อยเลยอ่ะถอดแมสด้วยอ่ะ
มาจากไหนครับพี่
มาจากรามอินทราค่ะ
ที่มาจากทาวน์อินทาวน์ แม่งโคตรไกล ขับรถชั่วโมงหนึ่ง
ทำงานแล้วล่ะตอนเนี้ย
สามสาวไม่บอกไปเล่นเหรอครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไปวอร์มก่อนไอ้เหี้ยแผ่นหายอยู่กับเดอะจอร์ด
มือโปรของสนามนี้ฮะต้องยกคนนี้เลยฮะมีอะไรพูดไหมฮะข้าวเจ้า
มึงจะเปิดใจกับกูอีกแล้ว
จอร์จจอร์
เปลี่ยนยางแบบนิ่มที่สุดเลย
กลุ่มนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับผมทักทายได้นะ
คุยเรื่องคุยเรื่องบอร์ดค่ะ
เพื่อนใหม่ค่ะเพื่อนใหม่
ครับ
ลองแรกเล่นบอร์ดกันอยู่ค่ะ
ลองถ่ายดูลองถ่ายดู
ไม่ใช่ของผม
ยังไม่มีสติกเกอร์เลย
ขอลองขอลอง
เคยจำคนรีวิว แผ่นได้ไหมฮะที่สวนรถไฟอ้าว ไอ้เจ้านก จำจำเด็กรีวิวสวนรถไฟไหมฮะแผ่นได้ไหมฮะจำได้ไหมฮะเด็กคนนี้ไอดอล
แล้วรุ่นบุกเบิกรุ่นบุกเบิก
ลูกเบิก
เบิกโดนตอนนี้โดนโดนไล่แล้วโดนไล่จากสวนรถไฟมาตรงนี้แล้ว ไม่มีแล้วไม่มีแล้วสวนรถไฟ
ก็ตอนนี้นะครับข้างหลังเป็นการรวมบอร์ดทุกชนิดนะฮะทั้งลองบอร์ดเซิร์ฟลองบอร์ดสาย dash แล้วก็สเก็ตบอร์ดนะฮะข้างหลังก็เป็นการรวมกันหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปรวมกันข้างหลังตรงนู้นนะฮะ ตอนนี้เราก็เก็บบรรยากาศให้ดูว่าข้างหลังนั้นเป็นยังไงนะครับรู้สึกกล้องจะไม่โฟกัสนะโอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปรวมกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะครับนี่มีอะไรทักทายวันนี้ไหมฮะ
อะไรนะ
มีอะไรจะมาพูดคุยไหมวันนี้
วันนี้เพิ่งมาถึงวันนี้เหนื่อยมากสนุกมากเจอเพื่อนเดิมๆหมดเลย อยากให้มากันอีก
แล้วสวนรถไฟตอนนี้คิดว่าไง
ไปคลิปตะลอนบอร์ดเกือบทุกคลิป จะสังเกตว่าไม่มีอยู่ในคลิปเลยนะตะลอนบอร์ดอันนี้ complain เลย อยากให้มีสักคลิปนึงวันนี้จะมีหรือเปล่านะ
วันนี้ขาเจ็บครับ ล้มไปแล้วครับมาถ่ายกลุ่มเมืองทองหน่อยฮะที่เมืองทองเป็นไงบ้างครับวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้ที่เมืองทองก็มีคนไปเล่นนะครับ ผมดูในในในเฟซในไลน์มีคนอัพอยู่ว่าไปเล่น แต่ว่า คือส่วนใหญ่ในเมืองทองก็จะเป็นน้องๆสาย street เยอะไงก็น่าจะมีเล่นกันอยู่ แต่ว่าพวกผมมาแบบ วันนี้แบบเห็นนัดรวมพลก็อยากมาร่วมด้วยผมว่ามันริมน้ำมันน่ามาถ่ายมาน่ามาถ่ายเล่นกันมากเลยอะครับ
มีอะไรพูดไหม
ก็สนุกมากเลยค่ะ มาเล่นกันเยอะๆนะคะ Surf skate ออกกำลังกายค่ะพี่ ยอด
โอเคครับ วันนี้เป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาเล่นบอร์ดค่ะ
มาเล่นบอร์ดหรืออย่ามาออกกล้องครับ
Follow นะคะ T T M T M T M M นะคะ T สองตัว M สองตัวนะคะ
ขายของเก่ง ชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็จริงๆจะมีคำพูดตอนจบแต่วันนี้ผมลืมถ่ายครับ เลยต้องทำอย่างนี้แทนแล้วกันนะ จบแล้วกันจ้า เจอกันใหม่จ้า เจอปืน